เวลาพูดถึงคอลลาเจนเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงเรื่องของการบำรุงผิวพรรณเน้นไปในเรื่องของความสวยงามนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนมีประโยชน์มากกว่านั้น และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคอลลาเจนในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายเลย หลายคนก็อาจจะมีคำถามว่าเอาแล้วคุณจะเลือกซื้อแบบไหนล่ะ แล้วดูยังไงถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคอลลาเจนที่ช่วยทำให้สุขภาพดีจริง ๆนะคะ วันนี้คนที่จะมาแนะนำต้องบอกว่าเธอมีประสบการณ์ตรงเลย เกี่ยวกับการเลือกใช้คอลลาเจนนั่นเอง นั่นก็คือน้องหมิงค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ส
ะ
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ
จริงๆ ตอนนี้ต้องบอกว่าคอลลาเจนนี่เป็นที่นิยมมาก
มากๆเลยค่ะ
เพราะว่าคนที่แบบดูแลความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคอลลาเจนไม่ได้แค่สวยเนอะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างตอนแรกเนี่ยหมิงต้องบอกว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยจะเชื่อมากเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะมาโฆษณากันเรื่องของผิวสวยทานแล้วผิวขาวผิวดูดีเป็นผิวเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้น
อืม ค่ะ อ่า
แต่พอทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าหมิงเกิดปัญหาอย่างหนึ่งค่ะคือการใส่รองเท้าส้นสูงที่มีปัญหา
อืม อืม
นะคะคือตอนนั้นเนี่ยหมิงประมาณ5 ปีที่แล้วได้
ค่ะ
คือเราไปทำพิธีกรอะไรเงี้ยหรือไปเล่นละครที่ใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยอยู่ดีก็ปวดหลังมากปวดหลังปุ๊บมันลามมาถึงต้นคอตอน
อื ม อุ้ยแต่ผู้หญิงมันต้องใส่เลยเนอะมันหลีกเลี่ยงยากอ่ะ
ใช่มันไม่ใส่ไม่ได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกมันมีผลกระทบต่อการทำงานเลยค่ะ
ค่ะ
คือเป็นพิธีกรอีเวนต์อย่างเงี้ยอยู่ดีลูกค้ามา cancel งานเพราะ
เฮ้ยเมื่อกี้เท้าน้อง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เราเอง คืออยู่ดีลูกค้ามา cancel งานบอกว่าเอาก็เห็นคุณหมิงใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้คือก็ไม่สามารถไปใส่ชุดเขาสวยๆได้
ใช่ใช่เพราะว่าโอ้เป็นพิธีกรยืนบนเวทีนี่มาส้นเตี้ยไม่ได้นะ
ใช่ ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องดูแลและใส่ใจมันแล้วแหละหมิงก็เลยไปลองไม่ว่าจะเป็นไปดูปรึกษาคุณหมอด้วย
ค่ะ อืม
นะคะคือต้องบอกอย่างนี้ว่าคือที่ไปหาหมอเพราะว่ากลัวค่ะเพราะว่าพอมันปวดคอเนี่ยหมิงนึกว่าหมิงเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแต่พอไปตรวจปุ๊บไม่ได้เป็น
ค่ะ อ๋อ อืม
พอไม่เป็นปุ๊บตรวจไม่เกิดโรคไม่เจอโรคมันยิ่งน่ากลัวเพราะมันไม่รู้มันคืออะไร
อืม ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็เลยเรียนรู้ด้วยตัวเองไปทานแคลเซียมกลายเป็นว่าโดนดุมาอีกว่าเฮ้ยทำไมถึงไปทานโดยที่ไม่ไปตรวจก่อนว่าร่างกายเนี่ยขาดแคลเซียมหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าคนไม่ขาดแคลเซียมทานไปเนี่ยจะกลายเป็นกระดูกงอกก็หยุดทานทันทีเลยค่ะเสร็จปุ๊บเราก็เนี่ยทำรายการเยอะเนี่ยแบบแล้วก็ไปเจอผู้เชี่ยวชาญเขาก็เลยแนะนำมาบอกว่าเคยรับประทานแล้วก็ไปเติมเต็มด้วยคอลลาเจนหรือยังหมิงก็บอกว่าเฮ้ยยังไม่เคยกินเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ไปช่วยเรื่องของกระดูกเขาก็เลยสาธยายมาเยอะแยะมาจนทำให้ความรู้กระจ่างเลยค่ะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันมีทุกส่วนในร่างกายเลยแล้วผลิตมาตามขบวนการธรรมชาติตั้งแต่เราเกิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จนถึงอายุ 25 แล้วในร่างกายเรานะคะที่มีคอลลาเจนคือมีตั้งแต่ผม
อืม
ลูกตาผิวทั้งหมด
อ๋อมีอยู่ทุกส่วนเลยเนอะอืม
ทุกส่วนเลยค่ะ แล้วก็มีอยู่ในกระดูกด้วยกระดูกคนเราเนี่ยจะคิดแต่ว่าเรื่องแคลเซียมใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าตามไขข้อต่างๆ
ค่ะ
ที่เวลาเราขยับแข้งขยับขาแล้วไม่ปวด
อืม
คือมันมีคอลลาเจนเต็มที่นะคะเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยง
ค่ะ
แต่พอเราแก่ตัวลง
เป็นตามช่วงข้อต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในกระดูกคนเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคอลลาเจนประกอบอยู่ด้วยคือเขาทำงานควบคู่กับแคลเซียม
ค่ะ
นะคะทำไมคนสูงอายุถึงต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าฉีดเจลเข้าไปในเข่าให้เข่าเนี่ยไม่เจ็บ ก็คือตรงนี้ค่ะคือคอลลาเจนเนี่ยเขาได้หายไปแล้วนะคะแต่พอทีนี้เนี่ยต้องบอกอาหารการกินจริงๆ เราก็มีคอลลาเจนประกอบอยู่แต่มันไม่เพียงพอ ให้ร่างกายได้ดูดซึมและไปใช้ และให้มันได้เกิดผลทันทำให้เราไม่เจ็บไม่ปวดนะคะแต่หมิงต้องบอกว่าพอเราหมิงได้ไปเติมเต็มคอลลาเจนเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมันได้ผลดี
อืม
คือดียังไงคือหมิงสังเกตกับตัวเองคือหนึ่งเลยเนี่ยจากผิวที่ไม่เคยคิดว่าจะมาเติมเต็มคอลลาเจนผิวกระจ่างใสขึ้น
อืม
แล้วก็มันมาเติมเต็มทำให้หน้าเรามันดูอิ่มน้ำค่ะแต่มันไม่ได้ทำให้ดูอ้วน
ค่ะ
คือส่วนใหญ่คนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เรื่องการกินคอลลาเจนว่าอ้วน
อืม
พออ้วนปุ๊บมันเลยทำให้ขาว ขาวปุ๊บมันเลยทำให้ดูผิวเปล่งปลั่งแต่จริงๆมันไม่ได้มันได้มากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
อืม
ซึ่งเราไม่ได้ต้องการตรงนั้น แต่พอทีนี้เนี่ยหมิงบอกหมิงโชคดีได้ไปเจอคอลลาเจนสกัด 100% ทานไปไม่อ้วน
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องให้เห็นภาพคืออันนี้เนี่ย
ตอนนั้นดูเหมือนอ้วนกว่าตอนนี้ป่ะ
อ้วนมากเลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ย
อืม
น่าจะ 8 โลได้
โอ้โห
ขึ้นไปเยอะมาก เพราะว่าคอลลาเจนตอนนั้นที่ทานเนี่ยผสมแป้งและผสมน้ำตาล
ค่ะ
มันเลยทำให้เราอ้วนมากเลยค่ะ แต่พอเราหยุดไปเอ้ยมันก็ร่างกายมันก็กลับมาเข้าที่เหมือนเดิม
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ามันมีการผสมแป้งลงไปเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะ
ค่ะ ถูกต้องเพราะมันเป็นผง
แต่มันมีวิธีดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะมีวิธีดูนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูกันว่าเวลาเราดูคอลลาเจนสกัด
ค่ะ
100% เนี่ยเป็นยังไงซึ่งพอหมิงเติมเต็มคอลลาเจนแล้วเนี่ยผิวได้
อืม ค่ะ
กระดูกดีขึ้นเพราะว่าใส่รองเท้าส้นสูงได้แบบมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ปวดหลังไม่ปวดคอหมิงก็เลยให้คุณแม่เติมเต็มด้วย
อืม ค่ะ
อย่างคุณแม่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของฝ้า ซึ่งเกิดจากฮอร์โมนที่ไม่ผลิตเพราะเขาแก่แล้วนะคะ
อืม
หลังจากนั้นคุณแม่ก็มีผิวหน้าที่ดีขึ้นเลยคือต้องบอกว่าคือคอลลาเจนไม่ได้ไปรักษาฝ้านะคะ แต่พอมันไปเติมเต็มผิวให้ดูอิ่มน้ำขึ้น ผิวมันก็จะดูกระจ่างใสขึ้น
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรื่องของกระดูกคุณแม่เนี่ยเริ่มเดินขึ้นบันไดที่บ้าน10 ขั้นก็ปวดเข่าแล้วบ่นนู่นบ่นนี่อะไรเงี้ยหมิงก็บอกว่างั้นลองทานดูเพราะหมิงทานแล้วมันดีขึ้น
อ่า อืม
คุณแม่ก็เลยทานจากนั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็นั่งได้ พับเพียบเมื่อก่อนนั่งไม่ได้เลยก็นั่งได้
อืม
นะคะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดปัจจุบันนี้ก็เนี่ยพาไปไหว้พระก็ happy มีความสุขนะคะเดินเป็น
อืม
200-300 ขั้นไม่บ่นสักคำแล้วก็คุณยายเนี่ยนะคะเคยก็คือตามวัยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือเดินไม่ค่อยจะสบายแล้วแหละ ก็คือเจ็บหัวเข่าอะไรเงี้ยนะคะ
คุณยายอายุเท่าไหร่ล่ะคะ อ่าค่ะ
85 นะคะก็คือสูงแล้วสูงวัยแล้ว แต่พอได้ไปเติมเต็มคอลลาเจนสกัด
ค่ะ
100% เนี่ย บอกเลยว่ากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ นั่นก็คือไปออกกำลังกายได้ไปเที่ยวเล่นกับลูกหลานได้
อืม อืม
แล้วเขาก็กลับมามีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยคือคนสูงอายุต้องยิ่งรับประทานเพราะว่าเหมือนร่างกายมันไม่ผลิตแล้วนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็ทานได้ตั้งแต่อายุ
อืม
18 มีให้รับประทานเลย เพราะว่าเราแต่งหน้ากันไวใช้หน้ากันเปลืองมาก แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงกันแบบเร็วมากสมัยนี้เราก็ต้องไปดูแลเขาก่อนที่มันจะขาดหายไป
เดี๋ยวเราต้องเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ค่ะ และช่วงนี้นะคะน้องหมิงก็มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆมาฝากกันนะเกี่ยวกับคอลลาเจน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือคอลลาเฮลนั่นเองนะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้พี่เอิร์ธถามมาว่ามันจะมีวิธีการดูใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
อย่างสำหรับคอลลาเฮลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยจริงๆสามารถทานได้กับน้ำเปล่าก็ได้
อืม
แล้วก็ทานได้กับอาหารได้หมดเลยนะคะทุกประเภท
ผสมลงไปเลย
ผสมไปเลยไม่ว่าจะเป็นของร้อนของเย็นเครื่องดื่มได้หมดนะคะแต่วันนี้เนี่ยจะใส่ในน้ำเปล่าให้ดูนะคะเพราะว่าเป็นคอลลาเจนสกัด
ค่ะ อ่า ค่ะ
100% เนี่ยเวลาใส่ลงไปน้ำเปล่านะคะน้ำเนี่ยจะใสแบบนี้นี่คือยังไม่ได้คนเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะก็เป็นคอลลาเจนสกัด
อืม ค่ะ
100%
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวจะยกให้ดูชัดๆนี่ยังไม่ได้
โอ้ใสเลยเนาะ ไม่
คือ
ยังไม่ได้คนเลย
ได้คนไม่ได้อะไรเลยใส่ปุ๊บ
ไม่ถึง 5 วิใช่
อันนี้คือทำให้เห็นเลยว่ามันสกัด 100% แต่ถ้าเป็นคอลลาเจนที่ผสมแป้งน้ำจะขุ่น
ใช่แล้วค่ะ ขุ่นเลยค่ะขุ่นเหมือนนมเด็กเลยค่ะ
นะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้คอลลาเฮลไปดูแลสุขภาพ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครโทรมามีต้องบอกว่าเป็นพิเศษจริงๆนะคะสำหรับ30สายแรกที่โทรมาที่1577นะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคอลลาเฮลนะคะ1กล่อง
ค่ะ
ปกติแล้ว 3,000 บาทแต่วันนี้มีให้ผู้ชมจ่ายเพียง 2,800 บาทเท่านั้นแต่ว่าถ้าโทรมาติดภายใน30สายแรกนะคะมีแถมให้ไปเลยอีก1กล่อง
อืม หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
นะคะ 1 แถม1ไปเลยนะคะแต่ว่ามีพิเศษกว่านั้นค่ะถ้าคุณผู้ชมโทรมาในรายการตอนนี้เดี๋ยวนี้ภายใน20สายแรกนี้นะคะ
ค่ะ มีแถมอีกเหรอ
แถมอีกค่ะแถมอีก30ซองด้วยกันแต่ว่าต้อง20สายแรกที่โทรมาตอนนี้เท่านั้นนะคะที่
อ๋อ ค่ะ
1577เท่านั้นนะคะเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ30ซองนี้นะคะเป็นแบบพกพาแบบนี้ค่ะนี่เลยพกพาง่ายไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือ
ออกนอกบ้าน
ใช่ออกนอกบ้าน
สรุปว่า 30สายแรกเนี่ยได้ไปถึง1 2แล้วก็อีกพกพาอีก1กล่อง
ใช่แล้วค่ะก็รีบโทรเข้ามาที่ 1577 นะคะ จริงๆ มูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ย8,500 เหลือเพียง
อืม
2,800 บาทเท่านั้น วันนี้เนี่ยหมิงจัดของแถมมาให้เยอะมาก เพราะว่า
เต็มเลย
ราคาของแถมเนี่ย 5,500 แล้วอะนะคะ จ่ายแค่ 2,800 บาทเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นโทรด่วนที่หมายเลข
15
577 ใครอยากสุข
1577 ทานยังไงคะ
ฮะ
ทาน
ทานตอนไหนก็ได้วันละครั้ง
ใช่ ตอนไหนก็ได้
ทานพร้อมอาหารก็ได้
ใช่ใช่เลย
ผสมลงไปได้ทุกอย่างเลย
ได้หมดเลย
ก็โทรมา1577นะกินได้3
ค่ะ
เดือน
ทั้งเซตนี้
ค่ะ
3 เดือนค่ะ ก็ตกวันหนึ่งไม่ถึง 30 บาท
ครับผม
นะคะ
แล้วค่ะก็อย่าลืมนะย้ำอีกรอบนึงดีไหมสำหรับโปรโมชั่นค่ะ
ค่ะผู้ชมรีบโทรมาตอนนี้นะคะ 1577 เท่านั้นนะคะ เราจะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับ 1 กระป๋องนะคะ ราคาปกติ 3,000 บาท วันนี้จ่ายเพียง 2,800 บาทเท่านั้น แต่ว่า 30 สายแรกหมิงจะแถมให้ไปเลยอีก 1 กล่องด้วยกันนะคะ แต่ว่าถ้าโทรมา 20 สายแรกตอนนี้ในรายการเดี๋ยวนี้นะคะหมิงแถมให้ไปอีก 30 ซองด้วยกัน 3 ชิ้นนี้นะคะ ราคาอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ จาก 8,500 เหลือเพียง 2,800 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะนะโทรด่วนที่หมายเลข 1577 นะคะ
1577 ค่ะ
ต้อง 30 สายด้วย
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
นะ
วันนี้หมดเวลาแล้วยังไงขอบคุณน้องหนิง
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับผม นะค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับขอบคุณหลินจื้อมินครับ
และผลิตภัณฑ์ซักผ้าโอโมพลัสสูตรเข้มข้นค่ะ
ซอเค็มแต่ดีครับ
กราวิทัสโทร 1781 ค่ะ
ครับมาจี๊ดเผยผิวอ่อนเยาว์นะครับเปล่งประกายออร่าครับ
และโนเบิลไวท์โทร 1781 เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการมาโดยตลอดขอบคุณทุกๆ SMS นะคะแล้วก็บรรดา follower ของเราทุกคนด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับเรื่องราวสนุกๆในบันเทิง108วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ